มหาวิทยาลัยขอนแก่น โคล่า การบริหารทรัพยากรมนุษย์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัท COLA Telecom บริษัทของเรามีวิสัยทัศน์ เป็นบริษัทด้านอุตสาหกรรมโทรคมนาคมที่ได้มาตรฐานสากลในการมุ่งพัฒนาระบบการสื่อสารเพื่อเป็นหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน เรามีพันธกิจเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมเคลื่อนที่โดยประกอบธุรกิจหลักได้แก่ บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในประเทศ บริการโทรออกระหว่างประเทศ บริการอินเทอร์เน็ต เรามุ่งเน้นการส่งมอบบริการคุณภาพในทุกมิติ ได้แก่อุปกรณ์โครงข่าย แอปพลิเคชัน และการบริการลูกค้า
การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ของบริษัท COLA Telecom อยู่ภายใต้แผนกลยุทธ์ของบริษัท COLA Telecom และแผนพัฒนาทรัพยากรบุคคล ภายใต้แผนพัฒนาทรัพยากรบุคคล บริษัทมีวิชั่นในการบริหารทรัพยากรบุคคลดังนี้ บริษัท COLA Telecom จำกัด มหาชน เป็นบริษัทชั้นนำด้านการสื่อสารที่มีระบบและกลไกในการบริหารทรัพยากรบุคคลทุกกลุ่ม มีสมรรถนะศักยภาพด้านบริการ ด้านการสื่อสาร และจิตสาธารณะ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลและผลสัมฤทธิ์ของงานเพื่อสนับสนุนและขับเคลื่อนองค์กรสู่ความเป็นบริษัทชั้นนำของอาเซียน
ยุทธศาสตร์พัฒนาทรัพยากรบุคคล บริษัท COLA Telecom ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง วางแผนอัตรากำลังและสรรหาบุคลากรให้สอดคล้องกับภารกิจ และทิศทางการพัฒนาบริษัท ยุทธศาสตร์ที่ สอง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้บริหารบริษัททุกระดับ ให้สามารถเป็นผู้นำการขับเคลื่อนนโยบาย และนำบริษัทสู่ความเป็นเลิศในระดับอาเซียน ยุทธศาสตร์ที่ สาม พัฒนาฐานข้อมูลสารสนเทศ ด้านบริหารทรัพยากรบุคคล เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการตัดสินใจของบริษัท ยุทธศาสตร์ที่ สี่ พัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะ และทักษะวิชาชีพ และมีความมั่นคง ก้าวหน้าในสายอาชีพ ยุทธศาสตร์ที่ หก พัฒนาการบริหารจัดการในบริษัทด้วยหลักธรรมาภิบาล ยุทธศาสตร์ที่ หก การพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตของบุคลากร
การบริหารทรัพยากรบุคคล แบ่งออกไปเป็นการสรรหาและเลือกสรร การพัฒนาบุคลากร การธำรงรักษาบุคลากร การใช้ประโยชน์บุคลากร การสรรหาและเลือกสรร องค์กรของเราจะสรรหาบุคลากรจากทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กรค่ะ Walk in มาจากสถาบันการศึกษา ประกาศรับสมัครมาจากองค์การด้านแรงงาน ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ภายใต้ Merit System หรือระบบคุณธรรมค่ะ
กระบวนการสรรหาและเลือกสรรบุคลากรในการทำงาน มีการวิเคราะห์หาความต้องการของงาน ประกาศรับสมัคร คัดกรองผู้สมัครเบื้องต้น ประเมินทักษะความรู้และประสบการณ์ ประกาศผลสอบ นัดหมายเข้ามาสัมภาษณ์ แจ้งผลการสัมภาษณ์ ยื่นข้อเสนอจ้างงาน และปฐมนิเทศพนักงาน การประเมินทักษะความรู้และประสบการณ์ ตัวอย่าง ตำแหน่ง Engineering สอบข้อเขียน หนึ่ง ความรู้ความสามารถทั่วไป สอง ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง ซึ่งประกอบไปด้วยด้านคอมพิวเตอร์ Microsoft Office การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ความรู้ในการโทรคมนาคมและอุตสาหกรรมบริการ ผลสอบโทอิค ห้าร้อยห้าสิบ คะแนนขึ้นไป ในส่วนของการสอบปฏิบัติ จะอิงความรู้ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ และการสอบสัมภาษณ์
สำหรับการ Recruitment and Selection นะครับ บริษัทของเรามีกระบวนการในการคัดเลือกและเลือกสรรบุคลากร โดยคำนึงถึงระบบคุณธรรม คำนึงถึงความรู้ความสามารถครับ กระบวนการจะเริ่มขึ้นตั้งแต่การวิเคราะห์ตำแหน่งว่างงาน จากนั้นนะคะบริษัทจะออกประกาศรับสมัครงานครับ เมื่อออกประกาศรับสมัครงานแล้ว เราก็จะมีการระบุ job description ลงไปในประกาศรับสมัครงานด้วยนะครับ และกระบวนการในการคัดเลือกบุคคลเข้ามานั้น เราจะคำนึงถึงการสอบนะครับ ซึ่งการสอบของเราจะใช้ความรู้ทั่วไป ความรู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งงานนะครับ นอกจากนี้แล้วเรายังใช้คะแนนทดสอบภาษาอังกฤษ หรือว่าคะแนนโทอิคมาร่วมในการประเมินครั้งนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราจะเข้าสู่อาเซียน และประเด็นหนึ่งคือเราตั้งวิสัยทัศน์ในการจะเป็นบริษัทชั้นนำของอาเซียน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษครับ การพัฒนาบุคลากร เป้าหมายในการพัฒนาบุคลากร ผู้บริหารและบุคลากรทุกระดับได้รับการพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวอย่างวิธีตัวอย่างวิธีการและเครื่องมือในการพัฒนา โครงการปฐมนิเทศพนักงานเข้าใหม่ เป้าหมายเพื่อให้พนักงานปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามกฎระเบียบข้อบังคับของบริษัท การฝึกอบรม เช่นความรู้พื้นฐานทั่วไปของบริษัท
โครงการจัดการสำหรับหัวหน้างาน เป้าหมาย เพื่อให้หัวหน้างานได้รับความรู้และทักษะในการสอนงานที่ถูกต้อง การฝึกอบรม อาทิเช่น คุณสมบัติและบทบาทของผู้บังคับบัญชา โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำงาน เป้าหมาย เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่พนักงานให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การฝึกอบรม อาทิเช่น การใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข โครงการการพัฒนาองค์ความรู้ของฝ่ายวิศวกร เป้าหมาย เพื่อให้วิศวกรมีองค์ความรู้ด้านการปฏิบัติงานเพิ่มมากขึ้น การฝึกอบรม อาทิเช่น เทคนิคการเขียนแผนงาน ด้านการจัดการเกี่ยวกับเครือข่ายโทรคมนาคม และ วางแผนผังระบบโทรคมนาคม และอิเล็กทรอนิกส์กับอุปกรณ์ต่างๆ ครับ
เป็นบริษัทเรื่องการสื่อสารโทรคมนาคม เรามีการพัฒนาบุคลากรของบริษัทในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดฝึกอบรม พัฒนาทักษะ เสริมองค์ความรู้ในเรื่องของวิศวกรรมโทรคมนาคมให้กับพนักงาน เรามีกิจกรรม ในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ของบุคลากรในองค์กร เป็นองค์กรที่มีความสุขในการทำงาน นะครับ ในส่วนของเรื่อง quality of life กับ quality of work เราจะส่งเสริมให้พนักงานของเรามีความสุขในการทำงานและในการใช้ชีวิตส่วนตัวครับ
การธำรงรักษาบุคลากร แนวทางในการธำรงรักษาทรัพยากรบุคคลของบริษัท Work Life Balance มีความสุขในการทำงาน และมีความสุขในการใช้ชีวิต Quality of Work บริษัทจะทำให้บุคลากรเกิดความรู้สึกว่างานของเขา มีคุณค่าตรงกับความสนใจและความรู้ความสามารถได้ทำงาน โอกาสก้าวหน้าในงาน การหมุนเปลี่ยนเวียนงาน การโอนย้ายงาน โปรแกรมการพัฒนารักษากลุ่มพนักงานที่มีศักยภาพและความสามารถโดดเด่น ค่านิยมของผู้นำองค์การ บริษัทให้ความสำคัญกับพนักงานทุกคน เปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวเดียวเดียวกัน สภาพแวดล้อมในการทำงาน สร้างที่ทำงานให้น่าทำงาน สร้างความรักในการทำงาน ผลตอบแทนและสวัสดิการ
จัดพักร้อนปีละ สิบห้า วัน สูงสุด ยี่สิบห้า วันตามอายุงานและตำแหน่ง โบนัสตามผลประกอบการ แอร์การ์ดบวกซิม สามจี Unlimited เดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท งานไม่ fix เวลาเข้าออกไม่ต้องสแกนเวลา ให้รับผิดชอบบริหารจัดการงานเอาเอง เครื่องแบบและยูนิฟอร์ม ฝึกอบรมและทุน มีทุนการศึกษาให้กับบุตรพนักงาน และมีรถรับส่ง กระบวนการรักษาทรัพยากรบุคคลของบริษัทเรานะคะ เราก็มีการจัดให้มีสวัสดิการมากมาย สำหรับพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นให้มีวันหยุดพักร้อนได้สูงสุดยาวถึง สิบห้า วัน มีบริการรถรับส่ง มีโบนัสให้ตามผลประกอบการ แล้วก็มีการแจกซิมการ์ดแอร์การ์ดให้กับพนักงาน เพื่อให้พนักงานเนี่ยได้ ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้ แล้วก็ มีการให้ทุนกับ บุตรหลานหรือว่าลูกลูกของบุคลากรเนี่ยหลากหลายทุน แล้วก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็นการฝึกอบรมพนักงานอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้มีการพัฒนาและเรียนรู้เพื่อให้กลับมาทำงานให้บริษัทของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
การใช้ประโยชน์บุคลากร มีการมอบหมายงานที่ท้าทายให้แก่บุคลากร ส่งพนักงานทาเลนต์ไปเรียนรู้งานยังต่างประเทศ พัฒนาทาเลนต์เป็นไฮทาเลนต์ บริษัทมีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันทันสมัย นำมาใช้ในการวางแผนการบริหารทรัพยากรบุคคล เพื่อแจกจ่ายงาน กิจการด้านบริหารทรัพยากรบุคคลต่างๆ
สำหรับการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรบุคคลในองค์กรนะคะ บริษัทของเรานะคะจะจ่ายงานอย่างคุ้มค่านะคะ กับดูต้องดูความเหมาะสมนะคะกับบุคลากร จากนั้นนะคะเราก็จะให้ความท้าทายนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับบุคลากรทุกคนนะคะ เหมือนเป็นการพิสูจน์ว่าการที่คุณเข้ามาในบริษัทนี้แล้วนะคะ จะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปอย่างไร แล้วก็เป็นการเพิ่มกำลังนะคะ ต่อสู้ต่อไป เปรียบเสมือนการเปรียบเทียบระหว่างบุคลากรแต่ละคนนะคะ ว่าคุณควรพัฒนาไปทางไหนบ้างค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะอนาคตของ COLA Telecom อยู่ในกำมือของบุคลากรทุกคน